ถ้าบริหารเอวนะคะ ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องไปตาม ทฤษฎีเราก็ทำว่าถ้าใดที่เราถนัด หรือว่าชอบ โดยเฉพาะเรามีปัญหาตรงจุดไหน เราก็แก้ตรงจุดนั้น อันนี้ เนี่ย อันได้ท่าที่หนึ่งแล้ว ทำได้อย่างน้อย ท่าละ10เที่ยวค่ะอันนี้น่าจะเกินที่10เที่ยวแล้วอันนี้ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ9 10ดึงเอว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือว่าเอียง 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะสวัสดีค่ะ